ในผืนแผ่นดินภาคเหนือ ท่ามกลางขุนเขา ลำห้วย และวิถีชีวิตที่เรียบง่าย จังหวัดตากไม่ได้มีดีแค่ธรรมชาติที่งดงาม แต่ยังซ่อนพืชพื้นบ้านชนิดหนึ่ง ที่คนท้องถิ่นรู้จักกันมานาน นั่นคือ ถั่วมะแฮะ ถั่วมะแฮะ หรือที่หลายพื้นที่เรียกว่าถั่วแฮะ เป็นถั่วพื้นบ้านที่อยู่คู่กับวิถีคนเมืองตากมาหลายชั่วอายุคน ปลูกง่าย โตไว และทนแล้ง เหมาะกับสภาพดินฟ้าอากาศของพื้นที่ภูเขาและเชิงเขา ลักษณะของถั่วมะแฮะ เป็นไม้เถา ลำต้นเลื้อย ออกดอกสีเหลืองสด เมื่อดอกโรยก็จะกลายเป็นฝัก ฝักอ่อนสีเขียว มีขนเล็กๆปกคลุมตลอดฝัก ภายในมีเมล็ดกลมอวบ เป็นแหล่งโปรตีนจากธรรมชาติที่ชาวบ้านพึ่งพามานาน สำหรับคนเมืองตาก ถั่วมะแฮะไม่ใช่แค่ผัก แต่คือความทรงจำ คือรสชาติของบ้าน คืออาหารที่บอกเล่าเรื่องราวของฤดูกาล ในช่วงปลายฝนต้นหนาว คือฤดูกาลของถั่วมะแฮะ ชาวบ้านจะพากันออกไปเก็บฝักอ่อน บางคนเด็ดสดจากไร่ บางคนเก็บจากรั้วบ้าน เพื่อนำมาปรุงอาหารในครัวเรือน เมนูยอดนิยมของถั่วมะแฮะ เช่น แกงถั่วมะแฮะใส่ปลาแห้ง แกงอ่อม หรือนำไปต้มจิ้มน้ำพริก รสชาติหวานมัน มีกลิ่นเฉพาะตัว ที่คนไม่เคยกินอาจต้องใช้เวลาเรียนรู้ แต่ถ้าได้ลองแล้ว มักจะติดใจ ถั่วมะแฮะยังสะท้อนภูมิปัญญาชาวบ้าน เพราะนอกจากกินอร่อย ยังช่วยบำรุงดิน รากของถั่วสามารถตรึงไนโตรเจน ทำให้ดินร่วนซุย เหมาะกับการปลูกพืชอื่นต่อไป จึงมักปลูกสลับกับพืชไร่ชนิดอื่น เป็นระบบเกษตรที่พึ่งพาธรรมชาติอย่างสมดุล ในอดีต ถั่วมะแฮะอาจเป็นเพียงพืชริมรั้ว หรือปลูกไว้กินเองในครอบครัว แต่วันนี้หลายชุมชนเริ่มเห็นคุณค่า นำมาพัฒนาเป็นพืชเศรษฐกิจชุมชน สร้างรายได้เสริม ควบคู่กับการอนุรักษ์พันธุ์พื้นบ้าน ถั่วมะแฮะเมืองตาก จึงไม่ใช่แค่เรื่องของอาหาร แต่คือเรื่องของคน ของผืนดิน และของความผูกพันระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ ในวันที่โลกเปลี่ยนเร็ว อาหารจากโรงงานมากขึ้น พืชพื้นบ้านอย่างถั่วมะแฮะ กลับยิ่งมีคุณค่า เพราะมันคืออาหารที่ปลอดภัย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และเชื่อมโยงเรากับรากเหง้าของตัวเอง ถ้าใครมีโอกาสมาเยือนจังหวัดตาก อย่าลืมมองหาถั่วมะแฮะ ลองชิมรสชาติจากมือคนท้องถิ่น แล้วคุณจะเข้าใจว่า พืชเล็กๆ ฝักหนึ่ง สามารถเล่าเรื่องราวของบ้านเกิดได้ยิ่งใหญ่เพียงใด ถั่วมะแฮะเมืองตาก พืชพื้นบ้านที่ยังคงเติบโตไปพร้อมกับวิถีชีวิตของผู้คนไม่เคยเปลี่ยน